ไม่มีรายละเอียดอะไรเลย คือต้องบอกงี้ว่า เอ่อ อันเนี้ย มันจะมีตอนเนี้ย เอ่อ สิ่งที่กำลังพิจารณาอยู่ในสภาเนี่ยคืองบประมาณแผ่นดินเนาะ แล้วก็มีอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเป็นงบประมาณข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณพี่ถามเนี่ยคือ เอ่อ งบประมาณแผ่นดิน ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า ในในการพิจารณางบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันก็จะมีการอภิปรายวาระหนึ่งเนาะ คือมีเล่มขาวคาดแดงมาให้ก่อน แล้วก็มีการให้สสเนี่ยอ่านเล่มขาวคาดแดงแล้วก็อภิปรายใช่ไหม เสร็จพออภิปรายเสร็จทำอะไรต่อใครรู้บ้าง ตั้งกรรมาธิการก่อน ศึกษาว่าไอใน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านอะนะคะ คือมีรายการอะไรบ้างจะปรับลดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ซึ่งในกระบวนการนี้เกิดขึ้นในชั้นกรรมาธิการที่มาพิจารณากัน เวลาที่เอ่อเราพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการเนี่ย มันก็จะมาดูแบบนี้ค่ะ อ่ะ item ที่หนึ่งซื้อแอร์ห้าหมื่นอ่ะไม่ให้จะตัดเหลือ สามหมื่น หรือว่าตัดไปเลยทั้งโครงการ หรือว่าจะทำโครงการอ่ะเอ่อให้เรียกว่าอะไรดี นวัตกรรมเพื่อการเกษตรสมมุติทำสิบล้านอ่ะจะให้ไม่ให้
หาพี่ด้วยนะ ตัวเล็ก
หรือว่าจะปรับลดเท่าไหร่ มันจะมาดูกันในชั้นกรรมาธิการ เสร็จปุ๊บสมมุตินะ ตัดเงินมาได้หมื่นล้าน อ่ะตัดตัดโครงการนั้นนี้มาลีนไขมันเนาะกอรมนทำอะไรไร้สาระอบรมนู่นนี่นั่นไม่สมเหตุสมผลตัดมาแล้วได้มาหมื่นล้านเนี่ย มันก็ต้องมาตั้งคำถามว่าหมื่นล้านนี้จะเอาไปทำอะไรใช่ไหมไอสิ่งที่เกิดขึ้นของงบสภาปีที่แล้วคือว่าสภาเนี่ยเหมือนกับแปลยติ แปลยติก็คือว่าเหมือนขอขอมา ขอมาหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในขาวคาดแดงอ่ะ เออ ก็คือว่ามีเงินมีเงินหนึ่งหมื่นล้านที่ตัดออกมาใช่ไหม เขาก็จะมีการแปลยติว่าใครอยากจะได้อะไรจากไอ้เงินที่ถูกตัดออกมาแล้วบ้างนะคะ สภาเนี่ยก็เหมือนแปลมาสี่โครงการใช่ไหม แล้วก็เวลาแปลยติเนี่ย อย่างที่พี่หมายพูดเลยคือมันไม่มีรายละเอียด คือถ้าสมมติว่าคุณเห็นในขาวคาดแดงเนี่ย มันก็จะอย่างน้อยที่สุดเนาะ เข้ามาในอนุเนี่ยมันจะเห็นไส้ในเห็น บี โอ คิว เห็นใบเสนอราคาเห็นอะไรบ้าง แต่พอมาแปลยติเนี่ย คือเข้าใจว่ามีรายละเอียดน้อยมากเนาะ อย่าง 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 อย่างที่สภาขอมาเนี่ย น่าจะเป็นโครงการแบบอบรมเพื่อ เอ่อ พัฒนาเยาวชนอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งพอเห็นแล้วก็แบบ เออ ก็เป็นโครงการที่ก็ ก็ชื่อโครงการก็โอเคเนาะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเอางบไปทำอะไร ซึ่งก็แปลยติเนี่ยจะจะมาแปลเข้าโครงการเหล่านี้ที่แต่ละหน่วยงานขอมาก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใส่ในงบกลางก็ได้ เหมือนมีปีหนึ่งที่เถียงกันอะว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมถึงแบบเพื่อไทยโหวตตีเช็คเปล่าให้ประยุทธ์เอาเงินไปใช้ทั้งๆที่แบบว่ากว่าจะตัดกันได้แต่ละบาทในห้องอนุเนี่ยมันยากลำบาก แล้วคุณเอาไปแปลเข้างบกลาง ซึ่งเหมือนกับว่า คือเหมือนเหมือนเหมือนเงินที่แบบว่าตั้งไว้อะหยิบใช้ทำอะไรก็ได้อะแทนที่จะเอาไปใช้หนี้รัฐหนูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่าคือมันเป็นเรื่องเทคนิคที่เข้าใจยากพอสมควรเนาะไม่รู้ว่าอธิบายได้ดีที่จะทำให้เข้าใจได้หรือเปล่า
ครับถามนิดนึงไอ้ทุกครั้งที่ประชุมแต่ละหน่วยงานมาแจกแจงนะครับ ก็ตัดสินวันนั้นเลยไหมครับว่าจะตัดอันไหน
คือประชุมในกรรมาธิการใหญ่เนี่ยมันจะมีห้องใหญ่เนาะก็คือเอ่อกรรมาธิการเนี่ยเจ็ดสิบปีนี้เนี่ยเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่คนนะคะแล้วก็มันจะมีห้องอนุย่อยห้องอนุย่อยลงไปเนี่ยเข้าใจว่ามีสิบห้องอันนี้คือจะไปดูไส้ในจริงๆห้องใหญ่จะเห็นแค่แบบภาพรวมอ่าเราก็จะถามกันแบบเออภาพรวมโครงการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าห้องในอนุเนี่ยก็คือว่ามันจะเห็นเป็นรายการเลยว่าสมมุติว่าโครงการใหญ่ก็คือสมมุตินะโครงการอ่ะดูแลผู้สูงอายุให้ไม่ล้ม ห้องใหญ่เนี่ยจะเห็นแค่ประมาณนี้
ครับผม สมมติถ้าเกิดอย่างอย่างนี้อย่างอย่างอย่างถ้าอย่างถ้าเกิดอย่างวันนี้คุณ
ตัวชี้วัด
คุณไอซ์บอกว่าโอเคโครงการนี้ที่ชูกระดาษขึ้นมาเนี่ยโครงการกองภาษาเยอะมากเลย
อืม
ดิฉันไม่ให้ผ่านค่ะ
อันเนี้ยตัดตัดได้ก็คือเราก็ต้องตั้งข้อสังเกตไปให้ห้องอนุเป็นคนตัด
แล้ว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 ทำยังไงต่อ แล้วทางอนุก็จะต้องรับเรื่องนี้ไปพิจารณาถูกไหมครับถ้าไม่สามารถที่ที่จะปฏิเสธได้เพราะว่ามีมีสมาชิก
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนตัด ถูกต้อง ถูกต้อง
มีกรรมการเป็นคนตั้งข้อสังเกตไว้แล้วก็ต้องนำขึ้นไปทำคุยกันต่อโอเค
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะไปตัดกันในห้องอนุซึ่งก็
อันนั้นก็ใช้เสียงส่วนใหญ่
ใช่ คือปกติอะ
ซึ่งซึ่งครมเป็น
แล้วปกติเนี่ยคือต้องอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าเป็นโครงการแบบเล็กๆล้านหนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ยคือก็คือถ้ามันไม่ make sense จริงๆอะอย่างเมื่อวานไม่รู้ใครเห็นไอ้บ้านพักเอ่อ ครูรู้พันธ์บ้านพักจนผู้ว่าไหมคือถ้ามันไม่ make sense จริงๆแบบนั้นอะเออสสฝั่งรัฐบาลเห็นแล้วก็แบบเออมึงขออะไรมาวะคือมันก็จะเป็น consensus กันว่าเออตัดได้ไม่ต้องโหวตไม่ต้องลงมติอะไรก็คือตัดกันไปทีรายการแต่ว่าถ้ามันเป็นอะไรอย่างเช่นเออฝายใครจำฝายแกนดินซีเมนต์ได้ไหม
อืม อืม
จำได้
เออกี่พันล้านนะ สองพันกว่าล้านใช่ไหมคืออันนั้นอ่ะเป็นโครงการแบบเรือโนอาห์มีมีหลายคนที่รอคอยจะจะอยากได้อยู่นะคะอันเนี้ยก็คือมีคนอยากได้แล้วก็มีคนไม่อยากให้ผ่านเนาะมันก็มันก็ต้องแบบว่ามาเหตุมาเรียกว่าอะไรอ่ะแสดงเหตุผลกันก็คืออันนั้นเนี่ยไม่ผ่านในชั้นอนุด้วยก็เลยต้องมาเรียกว่าไปวาระสองวาระสามแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ก็ก็ถูกตัดไป
ไฟไม่พอ
คือถ้าอนุเขาตกลงจะรับได้ก็จบ
ได้ ใช่ แต่ว่าถ้าตกลงไม่ได้ก็คือจะไปเข้าวาระสองวาระสามแล้วมันก็จะต้องใช้แบบเออกำลังภายในในการไปแบบเออไปถามพรรคนั้นว่าเฮ้ยแบบนี้จะเอาเหรออะไรอย่างเงี้ยกันสักหน่อย
และอนุนี่ก็คือสัดส่วนก็เหมือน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 กับ
ในห้องใหญ่เออก็คือ
เหมือนห้องใหญ่เหมือนกันสัดส่วนเหมือนกัน
ฝ่ายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็คอรมอซึ่งจริงๆคอรมอกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาก็รวมกันอยู่แล้วใช่
ก็พูดง่าย มันฝ่ายเดียวกันก็คนเยอะกว่า
อืม
ก็ก็เสียงส่วนใหญ่ให้ผ่านก็ผ่าน
ใช่ใช่ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ เชิญค่ะ ค่ะ
มีมีครูกทมฝากประเด็นมาครับ
อืม
คือเอ่อปกติประชุมเรื่องงบตัดงบกันเนี่ย มันเคยมีเคสแบบประชุมว่าควรเพิ่มงบไหมฮะ แต่อ่าอาจจะไม่เคยมีในทางปฏิบัติมันทำได้หรือเปล่า บางโครงการมันควรจะเพิ่มงบเข้าไปนะ คือเคสก็คือเอ่อทุกทุกช่วงการใกล้เลือกตั้งเนี่ย ในโรงเรียนกทมจะมีอุปกรณ์ บางกลุ่ม ที่มักจะถูกสั่งซื้อเพื่อให้มีอายุใช้งานแค่สองสามปีแล้วกลายเป็นซาก
อืม อืม
อ่า เมื่อปีที่แล้วมีโรงเรียนหนึ่งโชคดีได้อุปกรณ์คุณภาพดี
อืม
อ่า ปีนี้อ่าอ่าก็จะมีโรงเรียนบางกลุ่มที่กำลังจะได้ แต่ว่าก็ถูกบังคับใน ขั้นตอนการสืบราคาว่า
ล็อกสเปค หรือว่า
เอาล็อกแหละครับ เออ <laughs> เอาของราคาถูกไปซะ
เออ
อ่า คือแทนที่แบบ เออเขาจะได้ของคุณภาพดีอะไรเงี้ย ซึ่งของคุณภาพดีมันแพงแหละ อ่า ของอันเนี้ยถูกระเบียบแหละแต่มันถูก
อืม
แต่มันใช้แล้วมันจะพังนะ อ่า ทีนี้ก็แบบว่า เออทำไม มันจะมีโรงเรียนอื่นจะมีสิทธิ์โชคดีได้ซื้อของคุณภาพดีแบบโรงเรียนนั้นบ้างไหมนะ เพราะสุดท้ายขั้นตอนสืบราคาก็ถูกบังคับให้ ได้งบแค่นี้ เขาก็แบบ
จริงๆนี่มีสองประเด็นเนาะ
ครับ
ก็คือว่าเพิ่มงบได้ไหมกับ เอ่อทำไมโรงเรียนซื้อของคุณภาพไม่ดี พี่จะตอบไหม
คือเพิ่มงบได้ไหมได้นะครับคืออย่างที่บอกว่ากระบวนการเมื่อเมื่อเราตั้งกรรมาธิการเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็จะมีตัดงบก่อน
อ่า
พอดูว่างบมันลงมาเนี่ยมันก็จะกลับมาว่าเราจะแปลเพิ่มเนี่ยเป็นอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ายังเป็นของสภาใหญ่มันก็ต้องรอมติครม.เสนอมาก่อนว่ามีรายการอะไรบ้าง
อ่า
นะครับแต่ของครม.เข้าใจว่าก็แปลได้ก็อย่างที่ที่มันมีเคยมีข่าว
อ๋อ
งบแปลอะไรเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องเดียวกันคือทำได้
อ่า
แต่จะทำมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่อยู่ที่มันคืออยู่ที่การเมือง แล้วมันก็อยู่ที่ภาคประชาชนเราเนี่ยแหละว่าทำยังไงให้คนสนใจว่าทำไมมันต้องตัดเรื่องนี้ และทำไมมันถึงควรจะเพิ่มเรื่องอะไร
อืม
โอเค ขอบคุณครับ
สงสัยได้ไหมอะ ว่าต่อให้ภาคประชาชนสนใจอ่ะแล้วตัวแทนสกหรือสสเข้าไปพูดบอกว่างบตัวเนี้ยมันมีปัญหามันรู้สึกว่ามันไม่ตรงโจทย์หรือบางทีมันรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันไม่สมเหตุสมผล แต่ ก็ไม่ได้ชนะเสียงข้างมากในสภาเขาก็จะผ่านให้ได้ขึ้นมา ทำอะไรได้อะค่ะ
ก็สี่ปีข้างหน้าคุณก็อย่าไปเลือกคนพวกนี้เข้ามาทำงาน
อืม
ก็นั้นสิ
ก็จริงเนาะ
ว่าโอเคอันดับแรกนะแบบเร็วที่สุดสมมุติว่าจัดซื้อจัดจ้างแล้วมันมีปัญหาจริงๆแล้วมันส่อทุจริตก็ปปชถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยคือมันเห็นอะว่ามันไม่
อืม อืม
make sense อะอย่างแบบอ่ะเรื่องแบบฝายแกนดินซีเมนต์อย่างเงี้ยเนาะคือแบบโอ้โหอธิบายเหตุผลกันจนสุดท้ายสมมุติว่าผ่านผ่านผ่านโครงการที่มันไร้เหตุผลสิ้นดีออกมาได้อะ คือสุดท้ายอ่ะ ทำอะไรไม่ได้แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้คืออย่ากลับไปเลือกคนแบบเนี้ยกลับมามีอำนาจอีกเท่านั้นเอง
ก็คือ
อันเนี้ยอันเนี้ยคืออันเนี้ยคือสุดท้ายอ่ะเนาะมัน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 คือความรับผิดรับชอบทางการเมืองอ่ะในในการในในการตัดสินใจอ่ะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเรียกว่าอะไรนะมันมันมันไม่มีขาวกับดำอายกตัวอย่างเช่น digital wallet คือคุณจะบอกว่ามันเป็นโครงการที่อ่ะเราเราก็ตั้งข้อสังเกตเนาะฝ่ายฝ่ายค้านเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยมันจะอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าฝั่งรัฐบาลบอกว่าเอาก็ก็เป็นนโยบายแนวคิดแบบของกูกูก็ควรจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เออก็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 สู้กันแล้วก็สมมุติว่าผ่านออกมาก็ให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินในการเลือกตั้งรอบหน้าว่าคุณเห็นด้วยกับเหตุผลของฝั่งไหนคุณเห็นด้วยกับการใช้งบประมาณแบบนี้ไหมอันนี้คือประชาธิปไตย
อืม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 
และไปครับขออนุญาต
เชิญค่ะ
เพิ่มประเด็นที่คุณลิตเติ้ลบอกไว้ว่าการทำให้มันโปร่งใสเนี่ยให้ข้อมูลประชาชนตรวจ